สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปก็เด้อ
โอ้ย ขอเงินคุณย่าใส่น้องมานะบ่มีเงินใส่แล้ว
บ่มีเงินสดบ่มีเงินใส่บ่เอาเงินให้คุณย่าคุณย่าว่าเอาเงินมาให้น้องมานะว่าซั่น
ค่าคนงานที่จังไดอีก2 มื้อสิบ่ได้ให้เขาเซาเฮ็ดบ่อีแม่
เอากับเจ้าของสิเปิดคอนเสิร์ตอยู่แม่ตอนแรกนี่ก็เลยหาบัตรคอนเสิร์ตตัว
เอาลูกไปอยู่น้
ปวดหัวดิ
เออเออเอาเลยฟังเลย
นี่แหละอันนี้คือ
ป้าเฮาไปหาเบิ่งเห็ดปวกก่อน
ทาน้
อย่าไปเล่นไรคุณนายน้ำแข็งค่ะไปน้องปาล์มเราจะไปดูเห็ดปวกก่อน
ไป
น้องปาล์มสิครับบ่ป้าช่วยขืนซาเล้งวันนี้พี่น้องสิรอดอยู่บ่ตอ
เอาเราได้ขับไหม
ฮะ
ได้ขับได้ขี่โอ้โห
บ่ได้อันนี้แล้วบ่ได้ไปเขา
ปห้าหรือปหกทุกป
นี่พี่น้องโอ้ท้องฟ้างามขนาดพามาเบิ่งบรรยากาศยามแลงโอ้ต้องขิงก็ต้องปามนี่แหละพี่น้องเวลาตะกี้เวลาแคทเป็นเนี่ยซุ้มแคทเป็นเด็กหน่อยเนาะตะกี้หมองนี้ก็สิเป็นน้ำไปเบิดเลยเด้อนี่ เป็นน้ำขึ้นไปเบิดเลยเรื่องเทือกับขี่เรือขามไป เพราะว่าทางผูก็สิเป็นทางบ้านของงัวทางนี้ก็สิทางบ้านสวนเนาะขามไปเลี้ยงคนละบ้านคนละฝากลังเทือก็เล่นน้ำก็ลอยน้ำขามไป ขามไปก็ไปหาคนจิโลจิโลไปว่าแล้วก็ไปย่างเมืองควยจิโปมก่อนเทิงเทิงปุ๊ขัดแมนมีมืออื่น มืออื่นเข้ามาอันนี้เลยมากลนเลยยามลงน้ำบักหอยเด้อน้ำขิงอย่าเตะเด้อมันที่เปียกปานบอกลิงนะยังเออนี่พี่น้องมีแต่อันนี้ด้วยนี่ แมงป่อบินเต็มหนึงตะกี้เป็นพูนยังสีผ้ากันแล่นไล่จับกันแล่นเล่นนอนเล่นหยังอะไรยามน้อยโอ้มาเห็นได้สิล่ะคือถอยบรรยากาศตะกี้ตอนเป็นเด็กน้อยฮะฮะ
เมื่อก่อนน่ะน้ำมันท่วมเนาะ
แมนตะกี้น่ะน้ำท่วมห้อยพี่แล้วพี่น้อง แค่กระเสียวมอง มาไล่ตัดห้องตัดห้องไป ตะกี้พี่น้องเบิ่งรถนี่พื้นที่จังซี่นี่พุ่นละน้ำขึ้นฮอดพุ่นละพุ่นฮอดเส้นขาวๆพุ่น พี่ท่วมไปเบิดแล้วน้ำจังซี่ ยามน้ำมันขึ้นเด้
เฮ็ดอีหยังอ่ะ นี่เฮ้ยเฮ็ดอันนี้มากินได้เฮ็ดดอกหญ้า
เฮ็ดดอกหญ้าบ่
ค่อยมาเก็บกับอันไม่จูบอยู่
อันนี้แค่สิย่างหาเบิ่งขวยจี้รอ ขวยจี้โปม
กุยจีดอกกุยจีดอก
หาตรวจ พื้นที่ไว้เพราะว่า คันแม่นเห็นหลายน่ะนะมื้ออื่นสิมากล
เราอยู่เมืองไหนบ้าง
เพราะว่าจะกินป่นจี้รอ นี่เห็ดดอกหญ้ากำลังขึ้นเพราะว่าฝนตกมาใส่ เห็ดดอกหญ้าเห็ดกอหญ้า เห็ดกอหญ้า
ทางคุณหลายหลาย นั่นเด็
แนมน้ำพื้นนี่
นั่นเด็
แนมเบิ่งขวยจี้รอเด้อพี่น้อง
นี่แม่นปะ มาแม่
เบิ่งขวยจี้รอเพราะและอีกอย่างหนึ่งที่ มันแนมหายากคือมันถึงน้ำฝนแล้วฝนแบบ กบขวยมันนะ
ไม่ใช่คือขี้ดินสิ
อย่าย่างมึงดูมีบ่คันมีมื้ออื่นสิมาหา
มันคือจังไดบ่เข้าใจ
เอาขวยจี้รอ
แล้วมันเป็นแบบไหน
<laughs> บอกว่าถือคือขวยหมดนี่แหละ มันก็สิหายากแน่ล่ะจ้ะเพราะว่า ฝนมันตกมันมา ทับขวยมันคันฝนบ่ตกคันมันแดดจังซี่มันก็สิคุยขึ้นแม่นบ่มันก็สิเป็นขวย ไป
มาดิ นั่งบ่
จริงๆแค่ว่าจะลงมาเบิ่ง เห็ดปวกเนาะเพราะว่าน่ะเอาจังซี่เห็ดปวกมันออกแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันค่ำ แล้วเราต้องไปเบิ่งในป่า ก็เลยบ่กล้าย่างเข้าไปเพื่อแบบมีงูมีเหี่ยว มีพวกแมงที่มันมีพิษ ก็เลยบ่ย่างเข้าไปดีกว่า
ไอ้แค่เชื่อหนูได้เลย เชื่อหนู
<laughs> นี่แหละพื้นที่ใหญ่จังซี่ล่ะตะกี้ ซุปแคทอยู่เถียงเนาะก็สิเตะบอลแน่ตีแบดแน่แล่นไล่จับแน่ เขาเอิ้นอิหยัง ตีเหมือนตีลูก ตีเม็ดบอลอะตีลูกเม็ดบอลอะไปไกลๆแล้วก็มันสิมีเป็นทีมเนาะแล้วก็แล่นเหยียบน้ำเกลือบอิหยังสินะ
ใช่ไหม
อ้อมไป
ใช่ไหม
แล้วก็คันคนแบบไปเก็บลูกเม็ดบอลนั่นโยนมาให้คนที่อยู่จุดกลางได้แล้วนะคันผู้นั้นแล่นยังบ่หยุดแล้วเขาจับลูกบอลได้ก่อนผู้นั้นก็ตายจังซี่นะ
อ๋อลิงชื่อวัน ลิง
ไอ้ คือว่าหอดบ้านแล้ว
อ่า อ่า
พูดพ่อครัวเฮาพ่อครัวเฮากำลังเฮ็ดแนวกินพี่น้อง
ครับ
เฮ็ดอีหยังกิน
ลาบหมู
ลาบหมูโอ้ยพ่อครัวเฮ็ดจากแล้วเบิดจากหน้าที่สร้างเอาไว้เป็นหน้าที่พ่อครัวได้บัดนี้ เฮ็ดรับบทหลายรับหลายหน้าที่ได้พ่อปอ อาผู้กับพัชชา
แต่ป่านนี้ก็ยังไม่พ้นเอาอยู่
<laughs> แต่ป่านนี้ก็ยังบ่มีคนเอาอยู่ว่าซั่น บ่มีหรือว่าบ่หา ฝากถึงแม่ๆคนไหนโสด <laughs> เฮ็ดเป็นซุอย่างเด้อนี่เด้อ เออ ถึงสร้างก็เป็นถึงแนวกินก็เป็นซักผ้าก็เป็น มาแทบบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลย พอปอดจัดการเองเบิด พากันลงไปเบิ่งเฮ็ดกับบ่กล้าเข้าไปมันมืด ย้านงู
เอาบ่ติดเด้
บ่ฮู้แล้ว
ฮะ
จะฝ่าเปิดมานะบ่ดูดอ่ะ พี่น้องออกมาข้างนอกมันจังสว่างแน่ข้างในมันมืดมืด ไปแค่เต็มมาโอ้น้องใหม่เขาเกิดอีกแล้ว ฮะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วอันนึง โผล่ขึ้นมาโดยเขาสิแจงมันบัดนี้ เมื่อกี้ลงไปเบิ่งน้ำพุงมา เนาะ ยามแลงบรรยากาศดีดีบรรยากาศดีค่ะ อันนี้ก็ น้องมากอะเพิ่นแต่งเอียงน้ำ ลำโพงเอียงเพิ่นอยู่เนาะ เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งเพิ่นก็น่าจะไรค่ะรอติดตามกันได้เนาะจ้ะ รอบนี้คือคอนเสิร์ตใหญ่ <laughs> เพราะว่าเพิ่นไปเอาลำโพงใหญ่ของพ่อเพิ่นมาขึ้นมาจากเถียงเนาะ ลองลำโพง ลำโพงหน่อยมันบ่สกใส่บ่สะใจ แต่ก็ลมวีวีมากคือจังฝนสิตกนี่แหละพี่น้อง จะสั่นละพี่น้องอันนี้แค่ก็มาอัปเดตกันยามแลงบรรยากาศยามแลงเสียงนกกำลังฮ้อง นกกำลังสิเข้าห้าง ปัง สำหรับคลิปนี้แค่ขอฝากเอาไว้สักหนึ่งคลิปหน้าพอกันไหมจ้าแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้เช้า10โอ8โอ9โมง9โมง9โมงเช้า เจอกันน้องมานะไป ลองไปรำถวายเสียงให้ ปูดำปูขาวปูน้ำพุ่ง เนาะเพิ่นฟังพี่น้อง โอเคจ้า